สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่สวนพบพรละเด้อนี่ วันนี้ เอ่อ อากาศดีมากเลย เมื่อคืนนี่ฝนตกแบบ เอ่อ ฝนตกหนักมาก ตกตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มแบบตกแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของสวนพบพรหลังจากฝนตกให้ทุกคนได้ดูด้วยจ้ะ บรรยากาศ เนี่ย น้ำหงเจิงนองหมดเลย เห็นน้ำไหม อึ๊บ โหเละเดินแทบไม่ได้เลยมันเละ <laughs> มันเละนะคะ มันเละ ตอนนี้หญ้าเริ่มขึ้นแล้วหลังจากเอาฟางมาคลุมดิน นะหญ้าเริ่มขึ้นละ ดินก็น่าจะเริ่มทยอยดีขึ้น มะม่วง อือหือ งามไหมจ๊ะ นี่ มีทุกอย่าง อู้ ดอกแค แกงส้มกินจัง ดอกแคนี่ ทำอะไรกินดีฮะ แกงส้มเนาะ ดูทั่ว อะยังมาก ดอกงามๆทั้งนั้นเลย เสียงแบ้ เสียงแบ้ มะม่วง อันนี้ลงใหม่ น่าจะรอดแล้วแหละ อืม มะม่วงเบา อืม กำลังกินเลยมะม่วงเบา โอ้โห นี่อ่ะ หน่วยซัมนี่แหละกำลังกินเลย กำลังอร่อยเลยนะนี่ อืม เนี่ยฝนตกน้ำเกือบเต็มบ่อน้อยเลย <laughs> น่าจะได้ครึ่งนึงอ่ะเนี่ยดีใจมากเลย คือแบบ โอ้โหแบบ เป็นไปได้ยังไงไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าแบบมันตกแรงจนได้น้ำขนาดเนี้ยแต่ว่าบ่อใหญ่เนี่ยยัง ยังไม่เยอะนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าบ่อน้อยเนี่ยเกือบเต็มละ คือมันมีอันนี้บ่อบ่อน้อยบ่อใหญ่ มีสองบ่อ ใบยอเอามาปลูกไว้งามดีแท้อุ้ย ไอ้ทำไอ้นี่กินดีกว่ามั้งนี่วันนี้ห่อหมก เนาะ ห่อหมก เออเขาท่าดี ใบยองามงาม จะพาชมไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ต้นตะลิงปิง รอดละ ดูดิวันนี้มีผักอะไรกินบ้างที่แน่ๆเห็นใบยองาม น่ากิน อันนี้มันปูโอ้ เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ออกแล้วนี่มันรอดละ มันปูยอดงามขึ้นเนี่ย เด็ดกิน เนาะ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวที่เดินมาเก็บทีหลัง มีกองปุ๋ยฉัน <laughs> กองปุ๋ยกองปุ๋ย โอ้ยดีใจเห็นฝนตกหญ้าขึ้น เขียวชอุ่มบรรยากาศดีไหมจ้า นี่ตอนเช้ามีหมอก เล็กๆ มะม่วงกำลังต่อยอดเต็มเลย เมื่อคืนเจอแมงป่องอยู่ใต้ต้นมะขามนี่แหละตัวเบิ่มเลย <laughs> กระท้อน นี่ต้นกระท้อน งามเจน ต้นมะนาว น่าจะรอดเลยล่ะเนาะ วันนี้เก็บชะอมกันนะ เนี่ย ดูยอดชะอมดู น่างามเจน วันนี้ทำน้ำพริกกินกันนะจ้ะ เนี่ย งามไหมจ้ะ ยอดชะอมอย่างงาม อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์ก็งามคือกันจ้ะ นี่เก็บยอดกินได้นะนี่ เนี่ย กินได้หมดเลยของกระสวน เห็น ต้นไม้ของเจ้าของงามก็ดีใจเนี่ยโอ้ยมีแต่งามๆนี่น่ะ ยอด สะอ่อน เก็บกินได้หมดเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้จิตัด แต่งกิ่งมันพร้อม โอ้มีแต่ยอดอ้ว นี่ต้นคูณ เนี่ยอู้ยอด มันโดนฝนแกเอ้ย น่ะ งามงาม ชะอม สุดยอดของความงาม วะมากเลย นี่มะกอกกำลังต่อยอด มะกอก มะกอกที่ใส่กับส้มตำนะจ๊ะ <laughs> มันได้ฝนมันต่อยอดเลย ต่อยอดเต็มเลย เดี๋ยวให้ดูกากาอยู่กาอยู่ต้นนี้งามงาม เนี่ย มะม่วงหิมพานต์จ้ะ ใบงามมากเลยยอดงาม น่าจะได้กินหลายอย่างอยู่วันนี้ของในสวนพบพร นี่คนงานเขาลงยาหวานไว้เอ้ยลงยาแบบไว้ให้งัวจ้ะ ขึ้นเต็มแล้วเนี่ย เนี่ย มันได้ฝน ยาปลูกยาให้งัว โอ้งามดี เนี่ย เยี่ยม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  ได้ฝนทีเดียวว่าว่าไป อันนู้นเล่าไก่ นี่เดี๋ยวพามาดูพริก พริกปลูกไว้กินนะจ๊ะ นี่ กำลังทำเลยนี่ <laughs> เอ้ย งามงาม เด็ดทำน้ำพริกกันนะวันนี้ เนี่ย ยอมนี่พริกทั้งหมดเลยจ้ะ หญ้ากำลังขึ้นละอึดเลย นี่ผัก ไม่ได้ทำรุ่นมัน <laughs> วัชพืชอาจจะเยอะหน่อยด้วยจ้ะ กวางตุ้งกำลังกันดอก นะ งาม ข้าวโพดก็กำลังติดดอกจ้ะ เนี่ย ข้าวโพดติดดอกมาแล้ว แต่ว่ามันเจอลม ทรงเอ็นหน่อยนึงต้น เนี่ย ข้าวโพด ข้าวโพดจะได้กินแล้วจ้ะ กวางตุ้งกำลังกันดอกเต็มเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ชะอม วันนั้น แม่ยวนมาตัดกิ่งให้ เนี่ยมันกำลังขึ้นใหม่เต็มเลยจ้ะ <laughs> โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตอนนี้ตะวันกำลังขึ้นจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้า หกโมงนิดๆเพราะเมื่อกี้ฉันตื่นตีห้า อาบน้ำเสร็จก็ตีห้าครึ่งก็เดินออกมา ตอนนี้เริ่มสายมาสักหน่อยนะจะประมาณหกโมงนิดๆดีใจจ้ะต้นไม้มันต่อยอดมันรอดหมดละ นี่อันนี้ต้นมอน มันเบอรี่ มีลูกพร้อมนะ <laughs> กำลังติดลูก ชมพู่งามเค้น มะนาว โอ้ หน่อยติดหน่อย จะได้กินหมดละมะนาว ส้มโอ นี่รอดแล้วเนี่ย ส้มโอติดยอดแล้ว น่าจะรอด นี่มักนาวอีกต้นนึง นี่ก็ติดหน่อยจะได้กินละ นี่มันลุม งามดีขึ้น กำลังต่อยอด ละมุดเป็นไงดังเนาะละมุด โอ้ยลูกละมุด โอ้ยหน่วยนี่คือใหญ่แท้โอ้ยกำลังติดดอกเต็มเลย โอ้โห เนี่ยติดดอกเต็มเลย ติดดอกใหม่ กำลังกันดอก โอ้ เนี่ย โอ้ยสามหน่วยอยู่ตรงนี้ งามไหมจ๊ะละมุดฉัน เยี่ยมไปเลย ดีใจ ขา นี่หัวขา งามอยู่เลยนี่มะกรูดต้นนี้ขึ้นแล้วเนี่ย อันนี้ต้น หม่อนจ้ะต้นมันเบอรี่ นี่ลูกดกกิน ลูกดกมากซะแงะเลย <laughs> ดกมากๆ ดูลูกมันเถอะ เนี่ยถ้าลูกดำๆแบบเนี้ยจะหวานเนี่ย แบบนี้เด็ดกินได้เลยเนี่ยมันดำแบบนี้นะแต่ถ้าแดงแบบเนี้ยมันจะ เปรี้ยว เนี่ยคือเด็ดได้เลย อย่างหวานเลยแหละเนี่ย ได้เรื่อง หน่วยเต็ม นี่ต้นขนุน ขนุน น่าจะได้กินเยอะสองหน่วยนี่ รอดหมดแล้วนี่ ใบมะกงมะกรูด ได้ฝน ต้นนี้ส้มโอ โอ้ดีใจหลายเห็นน้ำ พี่น้อง อันนี้ต้นมอนอีกต้นนึง โอ้โห เนี่ย ปาด ไอ้ยังดกจ้ะ โพดโพ <laughs> โอ้ดกคัก นี่แต่ลูกมันเดี๋ยวจะกลับมาบำรุงเนี่ยตอนนี้ วันนี้แหละจะได้การบำรุงเพิ่ม ดู โอ้ยนี่ ติดลูกมัด ได้กินมัด สุดยอด ตำเตี้ยเรีย โอ้ตรงนี้แดงเป็ดเลย งามไหมจ๊ะสุดยอดเนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้อีตัดแต่งกิ่งฝรั่ง ตรงข้างต้นมอนนี่ก็จะมีต้นมะม่วงกะล่อนมะม่วงป่าจ้ะ นี่ มะม่วงกะล่อนนะเนี่ย อนุรักษ์ไว้ เนี่ย มีหน่วย ดกเจน อันนี้มะม่วงป่าจ้ะมีต้นเดียวอนุรักษ์ไว้ อันนี้ มะม่วงนี่นะกินซุกก็หอมนะอร่อย อันนี้พามาดูตรงบ่อน้ำจ้ะ อันนี้กองฟาง เอาไว้ทำเป็นปุ๋ย แล้วก็ให้งัวส่วนหนึ่ง ตอนนี้เอาไปให้งัวแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปให้อีกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันขึ้นลาก่อน เพราะว่า ถ้าฟางนี่พอมันขึ้นลาแล้วงัวมันจะมีกิน มะตูมแขกเนี่ย พักเลยกินได้หมดจ้ะเนี่ย ยอดมะตูมแขก ถ้าตัดนี่ขึ้นงามอึดเลยไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ย แต่นี่ปล่อยเอาไว้เอาล่มมามันมีหลายต้น ต้องขอบคุณเจ้าของที่เก่าเด้เจ้าของที่เก่าเขาปลูกไว้ให้กิน อันนี้ฉันปลูกใหม่ลงใหม่ มอนเบอรี่เอยมอนเบอรี่ โอ้ยสะอ่อนน้ำ ฝนตกให้ดีใจเออ ว่าว่าส่วนบ่อใหญ่จ้ะได้แค่นี้บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ได้แค่นี้เด้อ แต่ก็ถือว่าก็ยังดี ชื่นใจมากๆเลย ตะวันกำลังขึ้น <laughs> ขนาดหม่อนต้นน้อยๆแบบนี้ <laughs> เนี่ย อันนี้ปลูกใหม่หมดจ้ะ มีต้นน้อยๆได้กินหมดนะนี่ อุ้ย อุ้ยอายา เห็นไหมนี่ ฉันขยายไว้ ก็ขยายจากพันต้นนั่นแหละ นี่ มะพร้าวก็น่าจะฟื้นแล้วมั้ง ของลูก ดอกไม้สวนพบพรงามไหมจ้า นี่นี่ โอ้ยดอกร่วงเต็มเลย เต็มพืชเลย เหมือนดอกซากุระเลย <laughs> ดอกมันสีม่วงๆ เนี่ย ดอกมันนะจ๊ะ เห็นสีไหมดอกนี่มันย้อนแสงดอกวะ จักย้อนแล้วไม่ย้อนดูเอาเด้อ ดอกงามงาม มีเจ้าของเก่าเขาปลูกไว้ให้ทั้งนั้นนะจ๊ะ โอ้งามมาก สวยมาก แต่ว่ามันมุมนี่มันมืดมืดเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ ถ่ายอัปเดตสวนพบพรมาให้ทุกคนได้ดูด้วยจ้ะ <laughs> อยู่แบบนี้มีความสุขมากที่สุดพี่น้องเอ้ย เนาะอยู่แบบบ้านเอง ฉันสุดท้ายก็น่าจะมาอยู่นี่แหละดูแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนจ้าที่เข้ามาดู มากดติดตามสวัสดีจ้ะ